ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดในโลกก็ย่อมมีความเชื่อเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 ความเชื่อแปลกๆที่มีเฉพาะในอินเดีย ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 แม่น้ำคงคา เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของแม่น้ำคงคา ที่ชาวฮินดูจำนวนมากต่างก็พากันเคารพบูชา ในฐานะของแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ โดยมีชาวอินเดียนับหมื่นนับแสนลงแช่กายในแม่น้ำคงคาทุกวัน โดยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเคารพบูชาเทพเจ้า และเป็นการชำระบาปที่ตัวเองทำไว้ ชำระสิ่งไม่ดีที่ติดตัวมา และเท่านั้นยังไม่พอ แม่น้ำคงคายังถูกใช้เพื่อการเกษตร การดื่มกิน การซักผ้า ใช้ลอยศพตามพิธีกรรมทางศาสนา และรวมไปถึงการใช้เป็นที่ทิ้งขยะจากโรงงานอุตสาหกรรมอีกด้วย ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันแม่น้ำคงคามีปัญหาเรื่องมลพิษเป็นอย่างมาก มากในระดับที่น่ากังวล แต่ถึงอย่างนั้นแม้ว่าจะยังแก้ไขปัญหามลพิษไม่ได้ แต่ก็ไม่อาจต้านทานแรงศรัทธาและความเชื่อของชาวอินเดียได้ อันดับที่ 9 แมวดำ คล้ายกับความเชื่อในหลาย ๆ ประเทศ กับความเชื่อที่ว่าถ้าหากพบเจอแมวดำในสถานการณ์บางอย่าง มันอาจจะถือได้ว่าเป็นลางร้าย ซึ่งที่อินเดียเองก็เช่นเดียวกัน แต่ทว่าความเชื่อนี้อยู่ในบริบทที่ว่าเมื่อกำลังจะออกไปทำงานสำคัญบางอย่าง หรือกำลังจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมาในชีวิต ถ้าอยู่ๆมีแมวดำเดินตัดหน้า ชาวอินเดียจะถือว่าเป็นลางร้าย มันจะทำให้งานนั้นไม่สำเร็จ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าคุณกำลังออกไปสัมภาษณ์งาน ซึ่งเป็นงานในฝันของคุณ เป็นงานที่คุณเฝ้ารอมาทั้งชีวิต แต่ทว่าอยู่ดีๆ ก็มีแมวดำเดินตัดหน้าคุณซะอย่างนั้น ซึ่งสิ่งนี้จะหมายความว่าคุณจะไม่ได้งานนี้อย่างแน่นอน และถึงแม้ว่าฟังดูแล้วจะแปลกๆ แต่ก็ยังมีชาวอินเดียจำนวนมากที่เชื่อเรื่องนี้ บ่อยครั้งถึงขนาดมีการเลื่อนวันสำคัญออกไป เพียงเพราะมีแมวดำเดินผ่านหน้าพวกเขา อันดับที่ 8 มีดใต้หมอน ความเชื่อนี้อาจจะฟังดูแปลกสักหน่อย ที่ชาวอินเดียเชื่อกันว่า ถ้าหากเอามีดไว้ใต้หมอนมันจะช่วยกำจัดฝันร้าย ซึ่งก็มีชาวอินเดียสมัยใหม่ และชาวต่างชาติจำนวนมากที่งงว่าอะไรคือความเชื่อมโยงระหว่างมีดใต้หมอนกับฝันร้าย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การเอามีดไว้ใต้หมอนระหว่างนอนหลับแบบนี้ มันก็อาจทำให้เกิดอันตรายขณะนอนหลับได้ อันดับที่ 7 บวก1รูปี ในประเทศไทยนั้น เงินขวัญถุงคือเงินที่ผู้ใหญ่มอบให้บุตรหลาน เพื่อใช้เป็นทุนในการเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ หรือไม่ก็เป็นการให้ในโอกาสมงคลต่างๆ ซึ่งที่ประเทศอินเดียก็มีอะไรทำนองนี้เช่นเดียวกัน แต่จะแตกต่างกันที่รายละเอียดเล็กน้อย เพราะนอกจากจะมีการมอบเงินก้อนให้แล้ว ก็จะมีการแนบเหรียญ1รูปีเพิ่มเข้าไปอีก1เหรียญด้วย ซึ่งเจ้าเหรียญ1รูปีที่ว่านี้มันคือสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่ามันจะนำมาซึ่งความมงคลและสิ่งดีต่างๆ ดังนั้นจึงสรุปสูตรได้ว่าเงินขวัญถุงของอินเดียก็คือเงินก้อนบวกกับอีก1รูปี อันดับที่ 6 นกขี้ใส่ แม้ว่าในประเทศไทยจะเชื่อว่าถ้าหากมีนกขี้ใส่หัวจะหมายถึงลางไม่ดีอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเราหรือไม่ก็เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวแต่ทว่าที่อินเดียนั้นตรงข้ามเนื่องจากพวกเขาเชื่อว่าถ้าหากมีนกขี้ใส่โดยบังเอิญจะถือว่าเป็นลางที่ดีมากๆมันจะนำมาซึ่งความโชคดีซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ที่หัวเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงส่วนอื่นของร่างกายด้วยซึ่งสำหรับคนอินเดียที่เชื่อเรื่องนี้ถ้าหากว่าพวกเขามีงานสำคัญที่ต้องออกไปทำแล้วบังเอิญเจอนกขี้ใส่มันกลับกลายเป็นการเพิ่มขวัญกำลังใจและทำให้พวกเขามีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม อันดับที่ 5 เท้าแบน ในอินเดียมีความเชื่อที่ว่าคนเท้าแบนนั้นคือคนดวงซวยโดยที่มาของความเชื่อนี้ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ยังคลุมเครือแต่ก็มีข้อสันนิษฐานที่ว่ามันน่าจะมาจากแนวคิดเรื่องกรรมเก่ากับเรื่องของชนชั้นวรรณะซึ่งเชื่อกันว่าคนที่ทำบาปทำกรรมมาไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนเมื่อมาเกิดใหม่ในชาตินี้ก็ต้องชดใช้กรรมทำให้ชีวิตของพวกเขาไม่ค่อยดีและเป็นคนดวงซวยซึ่งการมีเท้าแบนก็เป็นหนึ่งในเคราะห์กรรมเหล่านั้นด้วยทำให้คนเท้าแบนถูกมองว่าเป็นคนที่มีกรรมเยอะและน่าจะมีแต่เรื่องซวยๆเข้ามาและถ้าหากมองในแง่ของชนชั้นวรรณะชาวอินเดียบางส่วนเชื่อว่าคนเท้าแบนคือคนที่อยู่ในชนชั้นวรรณะต่ำเนื่องจากพวกเขาต้องใช้แรงงานอย่างหนักต้องยืนทำงานเป็นเวลานานจนทำให้เท้าของพวกเขาแบนและมันทำให้คนที่มีวรรณะสูงกว่าไม่อยากคลุกคลีด้วย อันดับที่ 4 ผู้หญิงผมสั้น หลายคนอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าผู้หญิงอินเดียส่วนใหญ่ไว้ผมยาวแต่คุณทราบไหมครับว่าในอดีตนั้นบางพื้นที่ของอินเดียเชื่อว่าผู้หญิงที่ไว้ผมสั้นคือคนไม่เต็มเป็นคนบ้าๆบอๆซึ่งสาเหตุของความเชื่อก็มีความเป็นไปได้2อย่าง อย่างแรกคือในอดีตผู้หญิงอินเดียไม่มีบทบาทอะไรในสังคมมากนักแต่สำหรับผู้หญิงที่ไว้ผมสั้นมักจะเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องการทำตามใครและมีความดื้อรั้นซึ่งถือว่าแปลกในสังคมสมัยก่อนจึงทำให้ถูกมองว่าเป็นคนบ้าๆบอๆส่วนความเป็นไปได้ที่2ก็คือการตัดผมสั้นขัดต่อคติความงามแบบดั้งเดิมเพราะในสมัยก่อนผู้หญิงผมยาวและความงามนั้นถือเป็นของคู่กันดังนั้นการตัดผมสั้นจึงเป็นการปฏิเสธต่อความงามในอุดมคติและถูกมองว่าไม่ดีบ้าๆบอๆ อันดับที่ 3 หมาร้องไห้ ในสังคมไทยถ้าหากว่าเราได้ยินหมาหอนในยามค่ำคืนเราเชื่อว่าเป็นเพราะหมาเห็นผีและมันก็ทำให้เราขนลุกไปตามๆกันแต่ทว่าที่อินเดียนั้นต่างออกไปโดยพวกเขามีความเชื่อว่าถ้าหากเห็นหมาร้องไห้ในยามค่ำคืนมันจะหมายถึงลางบอกเหตุว่ากำลังจะมีคนตายซึ่งอาจจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายหรือใครก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเราโดยข้อสันนิษฐานของความเชื่อนี้เชื่อว่ามาจากตำนานที่กล่าวว่าหมาคือสัตว์ที่มีความเกี่ยวพันกับยมทูตดังนั้นการที่หมาหอนอาจหมายถึงการที่มียมทูตปรากฏตัวอยู่แถวนั้นแต่ถ้าหากว่าหมาร้องไห้ก็หมายถึงการที่ยมทูตกำลังจะมาพรากชีวิตของเจ้านายหรือคนที่มันรักไปจึงทำให้หมาร้องไห้เสียใจนั่นเอง อันดับที่ 2 ประจำเดือน นี่คือความเชื่อที่ฝังรากลึกในอินเดียมาแล้วเนิ่นนานกับความเชื่อที่ว่าประจำเดือนคือสิ่งที่สกปรกเป็นสิ่งอัปมงคลและเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจซึ่งในอดีตนั้นในสังคมอินเดียเชื่อกันว่าในระหว่างที่ผู้หญิงกำลังมีประจำเดือนจะถือว่าเป็นช่วงที่ผู้หญิงไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องสามีจะไม่หลับนอนกับภรรยาเพราะถือว่าน่ารังเกียจผู้หญิงที่มีประจำเดือนจะไม่สามารถเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาได้ห้ามผู้หญิงมีประจำเดือนทำอาหารและเสิร์ฟอาหารเพราะถือว่าจะนำโชคร้ายมาให้ห้ามลงแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์หรือในบ้านที่เคร่งจริงๆก็อาจมีการบังคับให้ผู้หญิงที่มีประจำเดือนออกไปอาศัยอยู่นอกบ้านเป็นการชั่วคราวซึ่งความเชื่อเหล่านี้แม้จะมีความเข้มข้นมากในยุคโบราณแต่ทว่าก็ยังสืบทอดกันมาซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสังคมที่ขาดโอกาสทางการศึกษาและมีความรู้ด้านสุขอนามัยที่น้อยมากๆอันดับที่ 1 แมวทองคำ กลับมาสู่เรื่องราวของแมวอีกครั้งโดยในข้อนี้เป็นคติความเชื่อในบางพื้นที่ของอินเดียซึ่งเชื่อกันว่าถ้าหากใครฆ่าแมวไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามจะต้องบริจาครูปปั้นแมวทองคำที่มีน้ำหนักเท่ากับแมวตัวนั้นมิเช่นนั้นจะเจอกับความโชคร้ายและจะมีแต่ความทุกข์ทมในชีวิตซึ่งเบื้องหลังความเชื่อที่ว่านี้ก็มาจากผู้ที่บูชาพระแม่สัตถีในศาสนาฮินดูเนื่องจากพระองค์มีแมวเป็นเทพพาหนะจึงถือว่าการฆ่าแมวเป็นการลบหลู่และไม่ให้เกียรติพระแม่สัตถีอีกทั้งแมวยังเป็นสิ่งมีชีวิตไร้เดียงสาที่การพรากชีวิตมันไปก็จะต้องชดใช้ด้วยสิ่งมีค่าที่สมน้ำสมเนื้อซึ่งก็คือรูปปั้นแมวทองคำที่มีน้ำหนักเท่ากับแมวตัวนั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้ว่าความเชื่อนี้จะดูมีที่มาที่ไปหรือต่อให้มีคนเชื่อถือมากเพียงใดแต่การจะบริจาคทองคำมากขนาดนั้นมันย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนดังนั้นทางที่ดีอย่าไปเผลอฆ่าแมวจะดีกว่า